ตั้งกระทู้ถามสดกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาซึ่งข้าวกำลังจะออกสู่ตลาดจำนวนมาก ต้นเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ล่าสุดค่ะสสบิ๊กค่ะสสชัชวาลแพทยาไทย จากจังหวัดร้อยเอ็ดมีการตั้งกระทู้ถามสดนะคะ รัฐบาลถึงมาตรการในการรับมือข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2568/69 และเสนอวาระในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาซึ่งตอนนี้ราคาตกต่ำมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ราคาที่ตกต่ำอย่างที่เรารู้ๆกันครับ ชาวนา ข้าวผลราคาการเกษตรเนี่ยเป็นสินค้าเดียวมั้งครับ ที่ผู้ขายไม่สามารถกำหนดราคาขายได้ ต้องให้ผู้ซื้อเป็นคนกำหนด พอขายเข้าไปก็ไปกองรวมกันครับ8 บาท 10 บาท 11 บาทกองรวมกัน เหมือนเดิม เห็นแล้วมันก็ช้ำใจนะฮะราคารับซื้อกับราคาต้นทุนเนี่ย บางตัวเนี่ย ราคารับซื้อต่ำกว่าต้นทุนอีก แล้วจะให้เขาอยู่ได้อย่างไรท่านประธานนะ นี่ไงครับเขาถึงต้องมาเรียกร้อง เขาถึงมาเรียกร้องขอไร่ละ1,000 บาทนั่นแหละครับกำไรเขา ถามว่าถ้าผลผลิตดีราคาดีเนี่ย ไม่จำเป็นหรอกครับไม่จำเป็นต้องมาเรียกร้องเลยครับ 3-4 ปีมานี้ที่เขาต้องเรียกร้องเพราะเป็นอย่างนี้ผมเข้าใจ นะครับว่ามันมีปัจจัยเยอะแยะมากมายแต่ตัวเลขนี้มันชี้ให้เห็นว่าเขาขาดทุน ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ต่อครับผมเอาตัวเลขเมื่อสักครู่เนี่ยต้นทุนเนี่ย มาคูณเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับเราค้าขายเราก็ต้องบวกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ไม่ต้องเยอะนะ 20% พอ อย่างหอมมะลิเนี่ย11 บาทบวก 20% เนี่ย จะได้ที่14 บาท นี่คือราคาที่ มันควรจะเป็นผมคิดว่าราคานี้คือราคาที่ชาวนาพอใจ ขออนุญาตนำเรียนอีกนิดนึงครับตัวเลขที่ผมนำเรียนท่านประธานเนี่ยนี่คือตัวเลขข้าวสดความชื้น 25% นะครับ เราจะไม่พูดถึงข้าวแห้งนะครับเพราะอะไร ปัจจุบันนี้ชาวนาวิถีชาวนาเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ ข้าวแห้งน้อยส่วนใหญ่มีแต่ข้าวสด เกี่ยวเสร็จ ใส่รถไปขายเลยครับความชื้น 25% เพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันเยอะ รัฐบาลจะทำอย่างไรครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวนา ขายข้าวเปลือกสดข้าวหอมมะลิ ให้ได้กิโลกรัมละ14 บาท